ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคนกลับมาพบกับ Deep DeesisDeep อีกแล้วนะคะ คลิปวิดีโอนี้ก็มาในหน้าสดแต่ว่าผมทำมาแล้วนะคะเพราะว่าเพิ่งแบบว่าอาบน้ำเสร็จเนาะแล้วก็อยากมาลองผลิตภัณฑ์พอดีเพราะว่าจะออกไปข้างนอกนะคะก็ยังไงเดี๋ยวเรามาลองใช้แล้วก็ทำรีวิวไปพร้อมๆเลยนะคะว่าหลังจากการใช้งานลองใช้งานครั้งแรกนี่เป็นยังไงอะไรยังไงบ้างเนาะสิ่งที่ที่พูดถึงก็คือตัวนี้เลยนะจ๊ะเป็น LA GLACE STARRY MAJESTY Glow Cushion นั่นเองนะคะซึ่งตัวนี้ดิบได้มาเป็น number 03 นะคะชื่อสีว่าตามแซนนั่นเองจ้ะเดี๋ยวมาแกะไปพร้อมๆกันเลยนะคะนี่ซีลก็ยังไม่ได้แกะเลยนะเนี่ยทุกคนมีโอกาสได้ซื้อมาลองช้าหน่อยแต่ก็ได้ลองนะคะแต่เห็นสภาพหน้าของดิบเลยตอนนี้จะมีรอยแบบผื่นแดงนะทุกคนแล้วก็มีรอยสิวอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นแบบรอยสิวประจำเดือนนั่นแหละเนาะแล้วก็อันเนี้ยหน้ากำลังแพ้อากาศนะคะช่วงนี้เนาะกล่องเขาสวยนะทุกคนปริมาณสุทธิอยู่ที่12 กรัมนะคะซึ่งตัวนี้เขาบอกว่าเป็น cushion งานผิวนะคะมีด้วยกันทั้งหมด5เฉดสีซึ่งจะบางเบาสบายผิวแล้วก็ไม่ทำให้หนักไม่ทำให้หนักมากนั่นเองค่ะนี่นะจะเป็นตลับของเขานะคะหน้าตลับน่ารักมากเลยอะซึ่งมีการปกปิดเนี่ยในระดับ light to medium นะคะซึ่งถ้าใครเคยใช้ cushion ไม่ใช่ซึ่งถ้าใครเคยใช้คอนซีลเลอร์ของเขาเนี่ยสามารถ guideline จากสีคอนซีลเลอร์ได้เลยนะคะเพื่อนๆตลับเขาน่ารักมากเลยอะจริงอันเนี้ย <laughs> รู้สึกว้าวเปิดเข้ามาข้างในก็จะเจอกับกระจกนะคะอย่าลืมแกะซีลออกน่ารักมากแกะเข้าไปด้านในก็จะมีแบบนี้เลยนะคะโอ้ my god สีไม่แน่ใจว่าริบเลือกมาเข้มไปหรือเปล่านะใช้พับของเขาเลยนะคะกดลงไป อ๋อที่เดียวก็คือแบบเต็มอะคือเขาอัดมาเต็มนะปกติถ้าเรากดแบบพับแบบเนี้ยมันจะชอบขึ้นแต่ตรงกลางนึกออกปะข้างล่างอาจจะขึ้นไม่ครบแล้วก็ถ้ารู้สึกว่ามันมากไปสามารถเอามา tap ตรงนี้ได้นะคะแต่ว่าริบจะกดลงไปเลยก็คือคิดว่าน่าจะใช้เบอร์02ได้ feeling ที่ใครรู้สึกว่ากลัวว่าสีมันจะ drop หรือน่าจะหมองไปอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็เลือกให้สว่างกว่าผิวได้นะคะแต่ว่าส่วนตัวเราอะชอบที่มันพอดีถึงแบบไปทางเข้มกว่านะไม่ได้รู้สึกว่าชอบสีที่แบบน่าจะนี่กว่าดูดิความปกปิดเขาที่บอกว่า light to medium ก็คือแน่นนะแล้วก็รู้สึกบางเบาดูดิดูความ glow ที่รู้สึกแปลกใจนะเข้ากับแบบสีคอพอดีไปเพราะว่าหน้าขาวกว่าคอนะคะปกติ ทำไมความ glow เขาได้ขนาดนี้เลยหรอเอาจริง เอาจริงดิมันเป็นความฉ่ำที่แบบว่า หน้าไม่ได้หนึบอะนึกออกปะแต่ดูดิทำไมผิวเล่นแสงสวยอย่างเงี้ย finish ผิว ความปังปังปะ ตามที่ตาเห็นเลยรอยแดงตรงนี้อาจจะไม่ได้กลบหมดขนาดนั้นนะคะดิบก็ยังอยากให้เห็นอยู่เพราะว่ามันมีความบวมด้วยนะทุกคนหน้าตรงนั้นมองข้ามไปเนาะแต่ว่ารอยดำคือปกปิดได้ดีมากแล้วก็ผิวฉ่ำมากจะลงเป็นคอนซีลเลอร์นะคะตัวนี้ดิบใช้เบอร์ 02 สี Honey Beige นะคะของ LA GLACE เหมือนกันเลยนะใช้พับตัวนี้แหละนะจริงๆเขามีพับจิ๋วตัวนี้ด้วยนะแต่ว่าเราเพิ่งซักไงก็เลยอาจจะใช้พับตัวนี้ไปเลยนะคะ cushion เบอร์ 03 นะสามารถใช้ conceal เบอร์ 02 ได้นะคะใต้ตาจะสว่างขึ้นมาหน่อยนึงนะคะแต่ถ้าใครชอบความโดดมากกว่านี้เพื่อนๆสามารถข้ามไปเบอร์ 01 ได้เลยนะหมายถึงตัวคอนซีลเลอร์นะคะตาจะดูแบบเปิดขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ blush เราใช้เป็น ลิปนะทุกคนเพราะว่าเราไม่ค่อยจะใช้เนื้อฝุ่นเท่าไหร่นะคะตัวนี้ก็ทำรีวิวไว้แล้วเหมือนกันนะคะความสีแก้มก็คือไปเข้ากับตัว <laughs> หน้าที่แพ้อยู่พอดีเลยอะ ตอนแรกว่าจะแบบว่าแต่งแบบรีบๆเลยอะแต่ทีนี้รู้สึกว่าเดี๋ยวมาทาให้ดูดีกว่าเพื่อนๆจะได้รู้ว่าใช้อะไรในลุคนี้บ้างนะไว้เตือนความจำตัวเองด้วย <laughs> ODBO ตัวนี้นะทุกคนที่มันเป็น Signature Blusher นะคะซึ่งจะกดเขานะคะใช้สีอ่อนๆพวกนี้นะทุกคนกดแบบเนี้ยรวมๆกันนะคะแล้วก็ทัชลงไปแค่เบ้าตาประมาณนี้ทุกคนเห็นปะความต่างแค่ให้เขามีฝุ่นๆนะคะแต่ว่าไม่ได้ต้องการความขาวยังต้องการความแบบสีๆอยู่บ้างก็เลยเอามา adapt ใช้ประมาณนี้นะคะแล้วก็ข้างจมูกนิดหน่อยนะแค่พอเซ็ตผิวอะทุกคน ไม่ได้ใช้หน้าจนขวดแตกจนพังละสีลิปอันนี้ชื่อแบรนด์ลัสรินนะคะชื่อสีกัลยาเป็นคนที่ไม่เขียนคิ้วนะคะแค่ปัดๆแบบนี้เฉยๆ โอเคยังไงเดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่งตัวแล้วเดี๋ยวออกไปข้างนอกไว้กลับมาพบกันค่ะ
โอเคทุกคนนี่เป็นผิว ซูมใกล้สุดๆที่ออกมาข้างนอกนะคะ วันนี้ ตอนนี้ เวลานี้20กว่าองศา30แล้วล่ะที่สวีเดนนะคะ ก็จะเป็นผิว เอาจริงผิวสวยนะดูดิ เห็นปะ การเก็บ footage ให้ว่า เราออกมาโดนแดดนะจ๊ะ ท้องฟ้าสวยมากเลยวันนี้นะ อากาศดีมากลมพัด กำลังดีเลยนะจ๊ะ ว้าว ความผิวของ กล้องหน้า iPhone 15 Pro Max นะจ๊ะ ไม่ได้ใช้กล้องหลังนะทุกคนเพราะว่าเดินอยู่นะคะไม่ถนัดแล้วก็ไม่มี กระจกที่มันมองหลังมองเห็นว่า ถือแล้วผิวเป็นไง <laughs> ก็เลยใช้กล้องหน้าขออภัยด้วยนะคะ เฮ้ยอากาศดีอะทุกคน ความภาคภูมิใจของคนอยู่ ต่างประเทศคือเข้าหน้าร้อนแล้วจ้า เดินขึ้นเนินกันเอารัวๆไปเลยจ้ะ แต่ลมเย็นนะ แต่เวลาตรงโดนแดดก็คือ ร้อนมากเลยทุกคน ก็ใกล้ถึงบ้านแล้ว ใช้เวลาเดินไปกลับประมาณ 40 นาทีแบบเดินเรื่อยสุดๆนะ ปกติก็ครึ่งชั่วโมงมั้ง เดี๋ยว กลับเข้าบ้านแล้วเราไปเช็คหน้ากันว่า ผิวหน้าที่ไม่ได้เซ็ตแป้ง จะเป็นอย่างไรบ้างนะจ๊ะ
กลับมาถึงบ้านแล้วทุกคน รอดูนะจะหาว่าแบบอากาศไม่ได้แบบร้อนอะไรขนาดนั้นแต่ถ้าใครไปต่างประเทศแล้ว <laughs> เรารู้สึกว่าต่างประเทศร้อนจริงเหรอดูนี่นะ สภาพนี่แค่ยังไม่ถึง1 ชั่วโมง แต่ ไม่เป็นคราบนะเอาดีๆดูดิเอาเรื่องนะเนี่ยไม่เป็นคราบนะไม่เป็นคราบแบบว่าเป็นเส้นๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เป็นไปได้แฮะ แล้วผิวก็ยังดูสวยดูสวยเฉยเฉยเลยอะ ปังอะจะให้สรุปยังไงดี สรุปว่า สำหรับคนผิวแห้งที่ หน้าไม่ได้เซ็ตแป้ง เรียกว่าเซ็ตไหมอะคือแค่แบบแต้มๆแบบประมาณหนึ่งแกล้งแต้มอะไรอย่างเงี้ย feeling แบบนิดหน่อยเท่านั้นอะแค่ให้มันแบบไม่นี้มากอะแต่มันก็คือเอาอยู่อะสำหรับการเดินออกกำลังกายเหงื่อยังแบบไหลอยู่นะเนี่ยเห็นปะ ยังมีน้ำมีแบบเนี้ย จับไปคือนี่เหงื่อนะซึ่งใครชอบไม่ชอบยังไงเคยใช้แล้วเป็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยส่วนตัวหลังใช้ทันทีถูกใจชอบไม่ได้คิดว่าจะได้ตรงผิวขนาดนี้เบอร์ 03 ใช้ได้ในกับช่วงหน้าร้อนแบบนี้แล้วก็เข้ากับผิวดิบในช่วงนี้ได้เลยนะคะแต่ว่าถ้าเป็นช่วงที่แบบไม่ได้โดนแดดอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะใช้เบอร์ 02 ได้นะสำหรับคนที่ผิวใกล้เคียงกับดิบนะคะก็จะใช้เป็น cushion เบอร์ 03 กับคอนซีลเลอร์เบอร์ 02 นะคะดิบใช้แบบนี้นะคือจะไม่ได้โดดกันไปมากแต่ว่าถ้าใครชอบแบบใต้ตาสว่างมากๆอะไรเงี้ยก็ใช้ cushion ใช้คอนซีลเลอร์เบอร์ 01 ได้นะคะยังไงก็ฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยไปตามเป็นแบรนด์ไทยที่น่าสนใจผิวสวยผิวดีราคาจับต้องได้เข้าถึงได้นะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดถูกใจไปให้เพื่อนๆดูแบ่งปันความสวยความงามกันด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะคลิปนี้ทิพย์ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ